สองกำนันเลยละมานี่ท่านดนัยยุบลใสนะครับของอากาศกมา เอาพี่น้องมาลงมือครับ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคารวะคารวะพุทธบูชาเตชะวันตาชยมังคลาชยมหามงคลวิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสยปริตังมรุตังมัง
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังทวีสัญจตวาตสัญจสหัสเก สานินามามิสิรสาหังเตสปินะโมกาลังปภาเวนะวิกาจันตุปัทวานโมกาล
เศร้านะครับเอาติ๊บของมานำเด้อมือใส่บาตรนำ นะครับบ่ได้ถวายที่ปิ่นโตเด้ นะครับปฏิบัติเพิ่นถวายปิ่นโตซื้อบ่ติ๊บบ่ติ๊บของมาใส่บาตรก็ซ้ำบ่แม่นทำบุญละมื้อ ก็สิได้แต่ท่านนายอำเภอผู้เดียวของเฮาบ่มีส่วนร่วมเด้ บ่ได้เอาไป
เอสมะคะวะโตสาวกสังโฆปุญญาเขตังโลกาสาติวะหุงสหสมภินิตันเตจะสามภวันตุเตชยมังคลานิมาลาติวังคมาสมังคลานิ หานิมาสพุทธานิ อิตังกากรรมติธรรมโนชิตวามุนินโทตาติยโนตวัจตันตยกายมาเชกรานิจังวิหายมติสาจกวาทะเกตุวาสามิโรปิตมนังกติอันทภูตังคารานิโลมานันทพุจคังวิภูตังสวิธินาชิตวามุนินโทตัน ทัสสะภวตุเตนะสุทัสสะหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกาธิทานังยา ปันเนวิธินาชิต
พลาอัตคาทายโย
จโนตินาทิเนสระเทมตาเนหิตวานังขังสุขังอติกามายนโร สัพพัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพ นิโยสัมโพธิโมตมังเก นะสัญญวาเสนะโหตุเตชยมังการังชยันโตโห
โมเลสา
วันโนเอวังนวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลกัมปรา ลังเกสีเสวนวิโภคะเลอภิเสเกสัมบังโวกันตังสุมังคารังสุปาปะสุโหตินังสุขโนสุโมโหโตยสุเยตังรัมมจายสุปะ
ส่วนปฏิภารกิจเพิ่นก็มาได้ นะครับส่วนเพิ่นมีภารกิจทางบ้านก็บ่ได้มานะก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาเป็นกำลังใจท่านนายอำเภอ ปศุสัตว์เปิดหัวอยู่คุณ เนเคหวัตุมิเกเต ภูมาจยันโตเทวาชลาทลวิสเมยักขคันทัพพนากาติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสาวนกาโรอยัมมสุขาเทปดาผู้มาเทปดากาสาเทปดาศิรัสสาอำนวยอวยชัย ในงาน ทำบุญบาทของท่านนายอำเภอขอให้เจ้าพระเจ้าเราเทวะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ศีลวันตานิยาเทมะ สุทธินัง วัตตเมธานัง อาสาวะ กายวหังโหตุ อหังมรณกะเรอสัมมุลโห ศีลภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร จำได้บ่ล่ะที่เขาได้เป็นไหน
ราชเทวตายโมมิตามานุสาจามาชันตาเวริกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะยานิปะหะปะทาเยวะยะตาชาตุมะเวมะเวทุตโรมามังเดโสตามานุภาเวนะมาโลวังวิชโย
โหหิชยาสุชยมัง อปลาชิตปัลลังเกสีเสปะทะวิตังโส จิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย ขังพรหมจ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะ
เทศบาลตำบลชัยวรีเทศบาลตำบลเชียงใหม่นะครับนะครับจากเทศบาลตำบลพระองค์
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขนมจีนน้ำยาจากเทศบาลตำบลอาคาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์บริการตัวเองนะครับ อาหาร ข้าวร่วมกันครับที่บ้านพักท่านนายอำเภอโพชัยโพชัยนะครับเป็นลำดับนะครับในส่วนของลำดับ ส่วนราชการนะครับที่จะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จะขออนุญาตเป็นแต่ละหน่วยงานแล้วกันนะครับเข้า รดน้ำขอพรจากท่านนายอำเภอโพชัยนะครับ
ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ของคนไทย นะครับอันนี้ถือว่าเป็นวัน วันแห่งความสนุกสนาน นะครับเป็นวันหนึ่งที่ ผู้น้อยหรือว่า ลูกหลานจะต้องแสดงความ กตัญญูกตเวที แสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ และก็ขอพร ผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ครอบครัวและคนที่ตัวเองรักนะครับ ผมในนามของตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยผู้บริหารองค์กร นะครับทุกคนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ชัย วันนี้ก็ได้พร้อมใจกันนะครับ ที่จะมารดน้ำดำหัวเพื่อที่จะขอพรท่านนายอำเภอซึ่งเป็นที่เคารพเป็นพ่อเมือง ของเรานะครับเนื่องในวันสำคัญ นะครับ สิ่งอื่นสิ่งใดทำสิ่งใดที่เป็นการล่วงเกินท่านนายอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นด้วยกายวาจาใจ จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ได้ก็ตาม พวกผมก็ต้องขอกราบขออภัย ขอขมาท่านนายอำเภอ อย่าได้โกรธเคือง จงอภัยโทษ จงอโหสิกรรมให้กับพวกเราในสิ่งที่กระทำผ่านมาทั้งปวง และโอกาสนี้ ขอให้ท่านนายอำเภอและครอบครัว ภัย พ้นโรค พ้นเสียความสุข สนุกร่าเริงตลอดไป ด้วยความเคารพครับ
ปลัดอาวุโสท่านพี่วัชระเปี้ยนะครับ ท่านพิชัยนะครับ ราชการ ทุกท่าน ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับทุกท่าน ท่าน พนักงานลูกจ้างท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านนะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับป๋าสมดีนะครับภาคประชาชนนะครับที่ ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือนะครับตั้งแต่เมื่อครั้งนะครับที่มารับราชการเป็นปลัดอาวุโสที่ อำเภอโพธิ์ชัยนะครับก็รักคุ้นเคยกันมาร่วมกิจกรรมกันมาโดยตลอดนะครับ พี่น้องนะครับที่ ร่วมพิธีนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านกิจกรรมดีๆนะครับเนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทย ขึ้นนะครับเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีนะครับที่ดีงามของคนไทยเรานะครับ ประการประการที่สองเราต้องขอขอบคุณ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกแล้วก็ให้การต้อนรับให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับนะครับที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวงนะครับงานประเพณีในความ รักความเมตตานะครับที่ทุกท่านได้มีให้ผมนะครับ แล้วก็นะครับ ที่ นะครับ รักความสามัคคี ในหมู่คณะนะครับความสามัคคีมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับร่วม สามัคคีร่วมรักร่วมทำนะครับด้วยกันด้วยดีเสมอมานี่เป็นสิ่งที่นะครับนายอำเภอทุกคนนะครับอยากเห็นรอบที่สามนะครับ หลายๆท่านก็ เป็นคนที่คุ้นเคยนะครับเป็นแม้แต่หัวหน้าส่วนราชการท่านนายกนะครับก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับท่านปลัด ก็มีใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับตามวิถีชีวิตน้องๆพนักงานนะครับก็ก็มีนะครับเรามีโอกาสที่จะ เรียนรู้นะครับร่วม มือในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะครับ อีกยาวไกลนะครับถ้าผมจำท่านไม่ได้ ก็ทักทายกันนะครับส่วนมากถ้าผมเจอ เกินสองครั้งนะครับ ผมก็จะจำได้นะครับ ก็จะทักทายนะครับ ผมเป็นคนง่ายๆนะครับลูก อีสานนะครับ กินได้แต่เข้า ท่านปลัดอาวุโสที่จัดกิจกรรมนะครับ ขอบคุณทุกส่วนราชการท่านนายกนะครับ ที่จัดอาหารนะครับมานะครับต้อนรับคณะที่มาร่วมง่ายนะครับ ที่หอโดมแห่งนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันราชการประการหนึ่ง แล้วก็สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ราชการ นะครับ ที่สำคัญก็ใกล้ถนนนะครับ ใกล้ถนนพี่น้องประชาชนผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ ถ้าเราจะคึกคืนนะครับ จนเกินเหตุก็ไม่น่าจะดีนะครับ ก็ เป็นการจัดสงกรานต์อย่างเรียบง่ายนะครับ แต่ถ้า นะครับท่านใดนะครับ อยากที่จะสนุกสนานนะครับ ก็ทำบุญเมื่อเช้านี้ก็ตักบาตรนะครับทำบุญ บ้านพักนะครับ แล้วก็ มีอาหารเครื่องดื่มนะครับ โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มี แอลกอฮอล์นะครับ ถ้าท่านใดสะดวกนะครับ ก็เชิญที่บ้านพักมันก็จะเป็นที่ส่วนตัวนะครับ ถ้าท่านทานอาหารว่างที่นี่แล้วนะครับ ยังไม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ ให้เป็นที่สถานที่ราชการไปนะครับ ท้ายนี้นะครับ ในโอกาส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ตัวกับทุกนะ นายอำเภอนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอายุตัวก็จะเป็น น้องหลายๆท่านนะครับ ก็เอาตำแหน่งก็แล้วกันนะครับ อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราช อำนาจแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ ทุกๆท่านเคยดลบันดาลให้ ทุกท่านแล้วก็ครอบครัวญาติพี่น้องผู้ลูกหลานบิดามารดา จงมีแต่ความสุขนะครับ นะครับ มีโชคมีลาภร่ำรวยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตลอดไปขอบคุณครับ
สาม สอง หนึ่ง
ฮะ
อ่า ต่อไปร้อยเอ็ดครับถ้าร้อยเอ็ดเราฮะร้อยเอ็ดครับสวยงามครับสวยงามครับร้อยเอ็ดครับ อ่า ต่อไปรูปโปครับรูปโปครับกดไลค์ครับกดไลค์ครับผมรูปโปนะครับ ครับต่อไปตะมูตะมีครับตะมูตะมีครับรักนะครับรักนะ ครับผมหนึ่งสองสามเฮนะครับหนึ่งสองสามเฮ อืมโอ้ยเนาะว่าได้กินข้าวเช้าบ่เนาะ
เอาพวกไหนก็ได้ครับพวกว่างอยู่นะครับเออครับแม่เป็นว่างครับผมครับผม ครับ ครับผมครับผม ครับท่านนายอำเภอครับ ครับผม
อาหารว่างนะครับท่านสามารถที่จะหยิบทานได้เลยนะครับอาหารว่างทั้ง ทั้งหมดนะครับที่วางอยู่นะครับท่านสามารถหยิบทานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับข้าวเหนียวสังขยาอะไรพวกนี้นะครับท่านสามารถที่จะหยิบได้เลยนะครับ อาหารว่างหยิบได้เลยนะครับ
ส่งต่อเลยครับ
ขันที่ลงน้ำแล้วนะครับส่วนส่วนท่านที่ใช้ขันส่วนกลางนะครับใช้